เล่าเรื่องผีเสพกามกับผีในป่าช้า ผู้รับเหมาแบบผมปีๆ นึงต้องเดินทางไปทั่ว บางทีไปอยู่ต่างจังหวัดก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเป็นเดือนๆ หรือบางงานต่อเนื่องเป็นปีๆ ก็มี เรื่องที่จะเล่าวันนี้เป็นเหตุการณ์สยองขวัญเรื่องหนึ่งที่ผมพบเจอมาด้วยตัวเอง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะราวๆ 20 ปี คือตอนนั้น ผมพร้อมลูกน้องอีก 5 คน ได้ไปทำงานรับเหมาก่อสร้างบ้านเรือนให้บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ในจังหวัดลำพูน โดยประมาณเนื้องานแล้วคาดว่าผมกับคนงานต้องไปพักอาศัยอยู่ที่นู่นเป็นเดือนๆจะทำเสร็จ พอเริ่มงานผมก็ได้ขออาศัยที่ดินใกล้ๆไซต์งาน เขาทำเป็นเพิงสังกะสีให้คนงานอยู่ ทำง่ายๆ มี 2 ห้องนอน ขอไฟจากนายจ้างใช้ ส่วนน้ำอาศัยไปตักจากบาดาลมาบ้างพอได้อาศัย กิจวัตรประจำวันของช่างก็คงเดากันไม่ยาก คือตื่นขึ้นมาก็ทำงาน พอสัก 5 โมงก็เลิกงาน ก็หุงข้าวหาปลา ตกดึกก็ซดเหล้าขาวบ้างหรือยาดองบ้าง ตามแต่ของจะมี ซึ่งต้องบอกว่าในหมู่บ้านที่ผมไปทำงานนั้นค่อนข้างจะไม่เจริญสักเท่าไหร่เลย ตัวตลาดก็อยู่ไกล การที่จะหาของกินนั้นต้องอาศัยสัก 2-3 วัน ขับรถเข้าในเมืองเพื่อซื้อของสำคัญมาทำกิน วันนั้นก็เช่นกัน พอเราเหน็ดเหนื่อยกับงาน เมื่อกินข้าวอิ่มพวกลูกน้องก็พร้อมใจกันตั้งวงแบบไม่ต้องมีใครสั่ง วงก็ง่ายๆอ่ะ เอาเสื่อมาปู พอเมาก็ตีเคาะร้องเพลง เป็นที่สำราญใจไปวันๆ ไอ้เลิง คนงานหนุ่มที่ปกติร่าเริงขอแยกวงไปเฉยๆ เห็นลูกน้องคนอื่นแซวว่าไอ้เลิงคงติดสาวที่ท้ายวัดเข้าไปแล้ว ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ธรรมดานะ คนงานบางทีมันไปเห็นสาวบ้านไหนสวยถูกใจ ทั้งที่มีเมียอยู่กรุงเทพ ก็เอาเถอะ โตๆ กันแล้ว คงไม่ต้องไปบอกกล่าว แต่สิ่งที่น่าแปลกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้เลิงเมื่อไปแอ่วสาวแล้ว มันจะชอบกลับมาสว่างทุกวัน แล้วพักหลังๆ ดูเหมือนหน้าตามันจะซูบโรย คล้ายว่าไปทำอะไรหนักๆ มา ครั้งหนึ่งเพื่อนคนงานในกลุ่มยังแซวว่าอยากเห็นหน้าแฟนไอ้เลิงบ้าง ว่ามันจะสวยสมคำล่ำลือ แต่ไอ้เลิงก็มักปฏิเสธ พร้อมให้เหตุผลทำนองว่าแฟนมันเป็นคนขี้อาย ไม่ค่อยกล้าเจอผู้อื่น จนมาถึงวันหนึ่งผมบอกคนงานให้เลิกเร็วเพราะว่าของที่สั่งไว้ไม่มาส่ง วันนั้นพวกคนงานเลยตั้งวงกินเหล้ากันตั้งแต่ 4 โมงเย็น ขณะที่ดวลเหล้า เพลินๆ ไอ้เลิงก็เดินฝ่าวงไปพร้อมกับกลิ่นน้ำหอมที่ฟุ้งตามหลัง แต่งตัวราวกับพระเอก เวลาผ่านไปก็มีลูกน้องผมที่เป็นช่างคนหนึ่งในวงที่เมาได้ที่แล้วเกิดนึกสนุก ชวนเพื่อนในวงตามดูแฟนไอ้เลิงที่บ้าน ซึ่งตอนนั้นผมก็อยากไปดูเหมือนกัน โดยจากข้อมูลที่ไอ้เลิงเล่าอยู่ที่กระท่อมหลังวัดในหมู่บ้าน จึงชวนกันไปดู พอไปถึงเราก็เดินหาบ้านที่คาดว่าน่าจะเป็นบ้านแฟนสาวของไอ้เลิง เท่าที่ดูหลังวัดซึ่งตอนนั้น แปรสภาพเป็นป่าช้าไปแล้ว มันมีบ้านอยู่2หลัง แต่พอเดินไปดูปรากฏว่าร้างหมด ไอ้เลิงไปแอวสาวบ้านไหนกันน้อ เพื่อนคนงานเดินไปบ่นไป ส่วนคนงานที่ไปด้วยอีกคนก็บ่นว่าซัก อยากกลับบ้านคิดว่าไปกินเหล้าต่อน่าจะสำราญใจกว่า แต่พอพูดไม่ทันขาดคำก็มีเสียงดังขึ้นกำลังจะทำอะไรที่ตรงลาน เชิงตะกอน ซึ่งคนงานจำได้ว่าเป็นเสียงไอ้เลิง เหมือนกำลังบ่นพึมพำอะไรสักอย่าง พวกเราจึงรีบเดินแหวกหญ้าเข้าไป ดูที่ต้นเสียงนั้น แล้วภาพที่เห็นก็เล่นเอาพวกผม แล้วคนงานอีก3คนอึ้ง เพราะไอ้เลิงกำลังนอนเอาตัวกลิ้งไปมาอยู่ตรงนั้นกอดท่อนไม้ใหญ่ราวยาวราวเป็นเมตรๆมานอนกอดพร้อมกับกลิ้งตัวไปมา ราวกับกำลัง มีบทรัก อยู่กับท่อนไม้ยังไงอย่างนั้น ตอนนั้นผมตกใจมาก คิดว่าไอ้เลิงมันเป็นอะไรหรือเปล่า จึงวิ่งเข้าไปปลุกให้มันได้สติ สักพักไอ้เลิงก็หลับตา ก็เหมือนตื่นจาก วังวน แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น เท่านั้นแหละพวกคนงานคนอื่นก็แซวไอ้เลิงยกใหญ่ แต่ไหนมานอนกอดท่อนไม้ ซึ่งตอนนั้นไอ้เลิงก็กลับกลาย เป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่อง ผมเห็น ท่าไม่ดีจึงบอกให้เพื่อนคนงานหามไอ้เลิงกลับไปห้อง รอจนเช้าพอมันได้สติก็เลยไถ่ถามว่าเมื่อคืนไปนอนทำอะไรที่ป่าช้าคนเดียวแบบนั้น นอนอยู่กับแฟนมัน ซึ่งสิ่งที่มันเล่านั้นขัดกับสิ่งที่พวกเรา ทั้งหมดเห็น ดูท่าไม่ดี พอช่วงสายๆผมจึงพามันไปวัดเพื่อให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์เหมือนคนหมดแรงไปเฉยๆ พอกลับมาก็ทำงานไม่ได้ นอนซมไป2 วัน พอไอ้เริงทำท่าจะกลับมาดีเหมือนเดิม ผมและพวกคนงานจึงได้พูดขึ้นกับมัน และทำให้รู้ความจริงว่าที่ไอ้เริงไปหาแฟนทุกเย็นนั้นน่าจะเป็นผี เพราะจากสิ่งที่ไอ้เริงเล่าแล้วผมไปถามชาวบ้านแถวนั้น เขาเล่าให้ฟังว่าที่ดินตรงป่าช้าเก่านั้นผีดุ ก่อนหน้านั้นเพิ่งเคยมีผีแม่ม่ายที่ถูกนำมาเผาตรงเชิงตะกอนแห่งนั้นด้วย ก่อนที่วัดจะสร้างเมรุใหม่แล้วเลิกใช้ไป ว่ากันว่าชาวบ้านต่างเคยเจอผีแม่ม่ายหลอกหลอนอยู่ประจำ ยิ่งโดยเฉพาะชายหนุ่มที่หน้าตาดีหน่อย แล้วผ่านไปตรงป่าช้าก็จะถูกตามไปหา ซึ่งจากลักษณะที่ชาวบ้านเล่าให้ที่ไอ้เริงเจอมาเหมือนกันทุกอย่าง สุดท้ายผมกลัวว่าไอ้เริงจะถูกผีแม่ม่ายเอาชีวิตจึงส่งตัวมันกลับกรุงเทพ พร้อมกับกำชับลูกน้องคนอื่นๆว่าอย่าผ่านไปป่าช้านั้นอีก